ขั้นตอนแรกนะครับให้เราปรุงรสหมูสามชั้นด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรส คนออร่อยชัวร์เนาะ รสชาติก็จะไม่เค็มโดดนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวขอไปนวดให้เข้าเครื่องก่อนนะครับ ให้เราใช้มือขยำแบบนี้เนาะ เครื่องปรุงต่างๆจะซึมเข้าเนื้อหมูดีนะครับ น้ำมันสำหรับทอดนะครับ พอนวดจนเครื่องปรุงซึมซับเข้าเนื้อหมูดีแล้วก็จะตามด้วยแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์นะครับ เล็กน้อยก็พอเนาะหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เดี๋ยวจะขออีกสักนิดนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบแป้งหนาก็ใส่แป้งเยอะหน่อย ผมจะใช้ประมาณนี้พอนะครับ น้ำมันร้อนดีแล้วก็นำเนื้อหมูลงทอดนะครับ เราจะใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อนเนาะ คนเนื้อหมูพริกก่อนนะครับ หมั่นคนหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันน้อยเนาะ ตอนนี้หมูทอดน้ำปลาเราได้ที่แล้วนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ครับนี่ก็คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลาฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวหรือเป็นกับแกล้มเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันทีเดียวเชียวนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ